One, two, three, four.
สวัสดีครับสำหรับ Weekly Invest นะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับก็ สำหรับ Fund of the Week นะครับในสัปดาห์นี้ที่ทาง Asset Plus นะครับเราแนะนำนะครับก็จะมี สาม กองคือ เอส พี Digiblock นะครับ เอส พี เอส ซี ยู ไอ นะครับ เอส พี เอ็น จี เอฟ นะครับซึ่ง หลักๆนะครับตัว เอส พี เอส ซี ยู ไอ นะครับซึ่งที่เป็น private credit เนี่ยก็เป็นแนวโน้มนะครับในระยะยาวเราก็มองว่าหลังจากนี้เนี่ยที่ ตลาดเองเนี่ยน่าจะอยู่กับดอกเบี้ยที่เป็น higher for longer ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเราก็มองว่าตัวของ private credit เองเนี่ยก็น่าจะสามารถ perform ได้ดีนะครับซึ่งก็ทำให้เป็นกองที่เราเลือกหลังจากนี้นั่นเองนะครับก็นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีกอง เอส พี เอ็น จี เอฟ นะครับที่เป็นหุ้นญี่ปุ่นนะครับรวมถึง เอส พี Digiblock นั่นเองนะครับ สำหรับสภาวะตลาดทุนนะครับ week ที่ผ่านมานะครับสำหรับตอนหลักๆของสัปดาห์นี้ก็คือเฟดเองเนี่ยยังมองว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยยังเป็นสิ่งที่ยังเป็นไปได้อยู่นะครับถ้าหากว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังไม่ได้มีการปรับตัวลงเข้าสู่กรอบนั่นเองนะครับ ในราย sector นะครับก็จะเห็นได้ว่าภาพรวมหุ้นก็ยังคงปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับจาก bond yield สหรัฐนะครับที่ปรับตัวลงมาอยู่บริเวณ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็จะทำให้ หุ้นนะครับหลายๆตัวเองยังยังสามารถ perform ได้ดีที่สุดนะครับใน week ที่ผ่านมาก็ยังจะเป็น NASDAQ นะครับกับญี่ปุ่นนะครับที่ perform ได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับส่วน ตลาดบ้านเรานะครับเซ็ตเองก็ยังคงลบอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ส่วนของราย sector นะครับก็จะเห็นได้ว่า sector ที่ perform ได้ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม tech นะครับก็แน่นอนเลยว่าแนวโน้มจาก Fed Peak นะครับที่หลายๆคนน่าจะมองว่าเป็นจุดที่ทำให้ bond yield น่าจะปรับตัวลงได้แล้วนะครับรวมถึงปัญหาสงครามนะครับที่ตลาดหุ้นเนี่ยเริ่ม มองว่า สงครามเองเนี่ยเริ่มจะอยู่ในวงที่ตลาดหุ้นเองเนี่ยน่าจะสามารถเทรดต่อไปได้แล้วนั่นเองนะครับทำให้ราคาน้ำมันเองเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะครับทำให้ตัว Energy นะครับ sector ก็ลงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสอดคล้องไปกับ ดับเบิลยู ที ไอ และ Brent นะครับที่ลบประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ Bitcoin นะครับก็ยังคงพุ่งอย่างต่อเนื่องนะครับใน week ที่ผ่านมาในบวกไปประมาณเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ week on week นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนำมาฝากนักลงทุนทุกท่านนะครับสองเรื่องนั่นเองนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือ scenario นะครับของเศรษฐกิจสหรัฐในปีหน้านะครับ เรามาเริ่มกันที่ scenario ที่เรามองเลยนั่นเองนะครับจาก เจ พี Morgan นะครับก็จะเห็นได้ว่าภาพรวมเนี่ย เขาจะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ scenario นะครับก็คือหนึ่งเลยคือ Goldilocks นะครับสองคือ sticky inflation สามนะครับคือตัวของ soft landing นะครับซึ่ง soft landing เองเนี่ยเป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์หลายๆท่านเนี่ยมองว่าในปีหน้านี้เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับ มีโอกาสที่จะเกิด soft landing หรือว่า rebalancing มากที่สุดที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับส่วน recession เนี่ยให้น้ำหนักไว้ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้อยากให้มาโฟกัสที่การ soft landing ซะมากกว่านะครับเพราะว่าจะเป็น หลายๆคนนะครับรวมถึง เจ พี Morgan เองที่เขามองว่าการ soft landing น่าจะเกิดขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรามองว่าถ้าหากว่าเกิดการ soft landing จริงนะครับก็คือการที่เศรษฐกิจนะครับเติบโตลดลงเล็กน้อยนะครับอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับมุมมองของเฟดเนี่ยก็ในปีนี้ทั้งปีนะครับอีกสองเดือนที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเป็นการโฮนะครับส่วนน่าจะการ cut rate ครั้งแรกน่าจะเริ่มต้นในช่วงประมาณไตรมาสที่สามนะครับ sector ที่ perform ได้ดีนะครับก็มองว่าเป็นสามกลุ่มก็คือหุ้น ทองคำนะครับรวมถึง private credit นะครับที่ถ้าหากว่าเกิด scenario soft landing แล้วเนี่ยจะสามารถ perform ได้ดีนั่นเองนะครับก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าในปีหน้านี้เนี่ยจะเกิดขึ้น scenario แบบไหนนะครับแต่ทั้งนี้เองเนี่ยส่วนใหญ่นักวิเคราะห์ก็มองว่าน่าจะเกิดในรูปแบบของ soft landing กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับสำหรับเศรษฐกิจของสหรัฐในปีหน้านี้นะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับก็จะเห็นได้ว่านโยบายการเงินของ บี โอ เจ นะครับในปีนี้นะครับก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะยังคงผ่อนคลายอย่างต่อเนื่องนะครับจะเห็นได้ว่า ภาพรวมนะครับของ Central Bank หลักๆของโลกนะครับ ยู เอส นะครับ อี ซี บี รวมถึง ญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นได้ว่าญี่ปุ่นเองยังคงเป็นประเทศที่ยังคงผ่อนคลายนโยบายการเงินมากที่สุดนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าในขณะที่ ยู เอส นะครับหรือ อี ซี บี เนี่ยยังคง ขายพันธบัตรออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่ากลับกันนะครับในขณะที่ญี่ปุ่นยังคงเข้าซื้อตัวของ J-REIT อี ที เอฟ รวมถึงพันธบัตรรัฐบาลสิบปีอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้เรามองว่า ญี่ปุ่นเนี่ยยังคงเป็นประเทศที่ยังคง มีนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากที่สุดนั่นเองนะครับ สำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะครับภาพรวมจะเป็นในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่เป็นมีการประกาศตัวเลข ยู เอส นะครับในวันที่ สิบสี่ นะครับในวันที่ สิบห้า นะครับจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี สหรัฐนะครับส่วนวันที่ สิบเจ็ด นะครับจะมีการประกาศเงินเฟ้อของยุโรปนั่นเองนะครับ สำหรับภาพหลักๆนะครับในสัปดาห์นี้ก็มีมาฝากนักลงทุนเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit Application ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หนึ่ง